สนามกีฬา ปิด กวนซีหรวนเซิงในรอบที่สาม นายน้อยกวนต้าเป็นฮีโร่หนุ่มจริงๆหัวหน้าครอบครัวมีพฤติกรรมอะไรขนาดนี้ คุณประจบฉันโดยบอกว่านายน้อยที่อาศัยอยู่ในบ้านเชียร์ไม่ใช่มังกรในหมู่มนุษย์เหรอ ทุกคนฉันจะขอโทษคุณสักครู่ ฮ่าฮ่าเรามาชมกันต่อครับพ่อของฉันคงจำอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการจัดการได้ แน่นอนว่าวิสัยทัศน์ของฉันถูกต้องและฉันก็เลือกเช่นนั้น เขากล้ามาจริงเหรอ ฉันจะไปแข่งขันตระกูลกวนแน่นอน ซีหลินเป็นคุณจริงๆเหรอ คุณปู่ เยาะเย้ย คุณ ลืมมันซะกลับมาเถอะคุณสามารถกลับไปที่ลานบ้านและพักผ่อนก่อนได้มาเรียนทีหลังแล้วฉันจะคุยกับคุณดีๆคุณปู่คนในตระกูลเคน่าจะบอกคุณปู่มานานแล้วว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ปู่ไม่สงสัยทำไมลูกพี่ลูกน้องบอกว่าฉันตายแล้วคุณปู่ไม่ควรบอกฉันว่าคู่มั่นของฉันกลายเป็นภรรยาของลูกพี่ลูกน้องของฉันได้อย่างไร คุณกำลังพูดถึงอะไรคุณต้องการที่จะถามฉันทันทีที่คุณกลับมาคุณไม่ได้กลับมาสองสามเดือนแล้วและคุณยังไม่เข้าใจกฎด้วยซ้ำ คุณปู่ไม่พอใจเลยที่ฉันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หยุดคุณกำลังจะไปไหน วันนี้ไม่ใช่การแข่งขันครอบครัวเหรอฉันไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมใช่ไหม วันนี้เป็นการเลือกตั้งตำแหน่งยังมาสเตอร์คุณไม่คู่ควรกับกวนไซรูอัน ดังนั้นอย่ามาแข่งขันกัน ตอนนี้คุณกลับมาแล้วกลับไปที่ลานบ้านเพื่อพักผ่อนก่อนและอย่าทำให้ฉันอับอายด้วยการออกไปข้างนอก ฮ่าฮ่า ไม่วันนี้ฉันกลับมาเพียงเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันคุณปู่ไม่ต้องกังวลฉันไม่สนใจตำแหน่งของนายน้อยแห่งตระกูลกวน ฉันแค่อยากจะขอคำแนะนำจากลูกพี่ลูกน้องของฉัน เขายังคงเป็นกวนซีหลินคนเดิมเหมือนเดิมหรือเปล่า คุณเป็นยังไงบ้าง ยืนขึ้น มันคือเขา กวนซีหลินคือใครกวนเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่า ฉันไม่รู้ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ผู้หญิงคนนั้นคือใครคุณสามารถบอกได้จากนิสัยของเธอว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดาแต่คุณไม่รู้ว่าเธอก็น่าทึ่งภายใต้ม่านเช่นกัน ทำไมผู้ชายคนนี้กวนซีหลินกลับมาในเวลานี้ ไม่ฉันต้องไปดูก่อน ซีหลินคุณกลับมาแล้วช่วงนี้ครอบครัวของคุณเป็นห่วงคุณมากคุณเคยไปที่ไหน หัวหน้าตระกูลกวนถูกปฏิบัติเหมือนไม่มีอะไรเลย ห้าห้าถูกละเลย เกิดอะไรขึ้นเมื่อลุงของคุณถามอะไรคุณคุณไม่ตอบ ฉันกลับมาเข้าร่วมการแข่งขัน ลูกพี่ลูกน้องไม่เจอกันนานเลย ฉันคิดว่าคุณไม่อยากให้ฉันกลับมา ซีหลินไม่เป็นไร มันจะเป็นไปได้ยังไง ซีหลินคุณโทษฉันที่แต่งงานกับซินหยาเหรอ ซีหลิน อันที่จริงเป็นผู้อาวุโสของทั้งสองฝ่ายที่ตัดสินใจให้ฉันแต่งงานกับซินหยา ตอนนั้นเราทุกคนคิดว่าคุณตายในจิ๋วฟู่หลิน ดังนั้น เรายกเลิกการมั่นหมายและแต่งงานใหม่กับซีหวนภายใต้การจัดเตรียมของผู้เฒ่าของทั้งสองฝ่ายฉันหวังว่า คุณคิดมากกับตัวเองมากเกินไปฉันกวนเซลินไม่ชอบผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงและไร้ค่าจริงๆกวนซีหลินเจ้าไปไกลเกินไปแล้ว ฉันไม่ได้พูดความจริงเหรอ เธอไม่เปลี่ยนใจและรักความไร้สาระไม่ใช่หรือ เธอเป็นคนที่ตัดสินใจในฐานะผู้อาวุโสของทั้งสองฝ่ายและมันก็สมเหตุสมผลมันไม่ได้ทนอย่างที่คุณพูด ทนไม่ไหวแล้วเหรอทุกคนรู้อยู่ในใจ ขอคำแนะนำจากลูกพี่ลูกน้องหน่อยค่ะ ที่รักมีที่นั่งอยู่ที่นั่นทำไมเราไม่นั่งดูด้วยกันล่ะ ไม่จำเป็น อยู่ห่างจากผู้หญิงของฉัน ว้าว ดูพวกเขาสิ ฟอกพี่ซีหลินจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง ดูเหมือนเขาจะไม่เหมาะกับพี่ซีหรานมาก่อน ใช่เมื่อปีที่แล้วเขาถูกบราเดซี่หวนทุบตีจนเขานอนอยู่บนเตียง ที่นี่ กวนซีลิน ช่างเป็นกลิ่นหอมอันทรงพลังของพลังงานลึกลับ เขาฝึกปรากฏตัวจริงๆ ประจักษ์ ฮ่าฮ่ากวนลูกชายของฉันมีอนาคต ฉันคุณกวนมีอนาคต คุณแพ้ เป็นเรื่องจริงที่ฮีโร่มาจากเด็กหนุ่ม คุณกวนหลิงซุนทำให้เราตกใจมาก ขอบคุณมาก หยุด ซีหราน ทำไม พ่อข้าฆ่ามัน ซินหยา พี่ชายคุณไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วเหรอ เอาละออกเดินทางกันเถอะทีนี้ยุ่งเกินไป ผู้หญิงคนนี้เป็นคนในครอบครัวหรือเปล่า ทำไมฉันจำไม่ได้ว่ามีคนแบบคุณในตระกูลกวนของฉัน หยุดใส่ทองบนใบหน้าของคุณเมื่อไหร่ที่ฉันบอกว่าฉันเป็นสมาชิกในครอบครัวของคุณ อวดดี อย่ารังแกน้องสาวฉันนะ มันตรงกันข้ามมันตรงกันข้ามเลยใช่ไหม ฉันกวนเซลินประกาศที่นี่ว่าฉันได้เชิญตัวเองออกจากกลุ่มแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผู้คนและสิ่งต่างๆในครอบครัวของฉันจะไม่เกี่ยวข้องกับฉันอีกต่อไป ชวนตัวเองออกจากกลุ่มเหรอเขาบ้าเหรอ คุณถ้าคุณกล้าบอกฉันอีกครั้ง เขาไม่บ้าเหรอ ฉันบอกคุณเป็นร้อยครั้งแล้วว่าฉันเต็มใจที่จะออกจากกลุ่ม เหมือนกันครับปิดครับ ไม่ว่าคุณจะเหมือนกันก็ตาม ฉันไม่เห็นด้วยเลยกลับมาฉันจะไม่อยู่ในตระกูลกวนนี้อีกต่อไป ครอบครัวกวนปฏิบัติต่อคุณไม่ดีหรือไม่ คุณอยากจะขอตัวเองเป็นพระจริงๆเหรอ ถ้าคุณไม่บอกฉันว่าทำไมวันนี้อย่าบอกฉันว่าคุณไม่จำเป็นต้องขอตัวเองเป็นพระฉันจะขอให้ครอบครัวสอนบทเรียนให้คุณด้วยคุณเป็นทายาทที่ไม่คู่ควร คุณไม่รู้ในใจว่าคุณปฏิบัติต่อฉันไม่ดีหรือไม่ ตระกูลกวนเลี้ยงดูคุณมามากแต่คุณยังมีความกล้าที่จะแข่งขันกับคุณปู่ คุณยังบอกว่าคุณขอตัวเองออกจากกลุ่มฉันคิดว่ามโนธรรมของคุณถูกสุนัขกิน ห้า คุณรู้ไหมว่าฉันได้รอยแผลเป็นนี้มาจากไหน ฉันบอกคุณว่านี่คือลูกชายของคุณลูกพี่ลูกน้องของฉัน มีดแทงที่หลังของฉันและทิ้งไว้ข้างหลัง อะไร เป็นเช่นนี้จริงๆ คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระ ท่านผู้เฒ่า ฉันพูดเรื่องไร้สาระเหรอ เขาไม่ได้แค่ถือกริชและต้องการจะฆ่าฉันไม่ใช่หรือ วันนี้ฉันขอออกจากกลุ่มฉันแค่อยากบอกคุณไม่ใช่เพื่อขออนุมัติจากคุณกฎหมายครอบครัวและกฎของกลุ่มคืออะไร มันไม่มีประโยชน์สำหรับฉันตั้งแต่นี้เป็นต้นไปควรอยู่สอนลูกหลานตระกูลกวน น้องสาวไปกันเถอะ